สวัสดีครับพบบริการร้อยล้านวิวกันอีกครั้งนะครับพวกผม Maxi ไอ ที Guru กันอีกแล้ว ไม่ว่าจะมีสินค้ากี่ร้อยกี่ล้านชิ้น ผมก็จะรีวิวกันให้ดูครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กันที่งาน BaNANA Mega Com Sale สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งจัดกันที่ Fashion Island จัดกันยาวๆถึง สิบ วันนะครับ ห้าถึงสิบห้า กันยายนนี้ สินค้าไอทีลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับ แล้วก็ที่ผมมาวันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าสโลแกนรายการนี้นะครับ ผมจะรีวิวสินค้าทุกชิ้นในร้าน BaNANA ครับ แล้วผมได้ข่าวมาว่าเพิ่งจะมีเกมฝีมือคนไทยใหม่ล่าสุดเปิดให้จองที่ BaNANA เป็นที่แรกและที่เดียวครับ นั่นก็คือเกม aeternoblade ทู ครับ แต่บอกเลยครับว่าระดับรายการเราเนี่ยไม่มีการรีวิวกันง่อยๆแน่นอนครับ เพราะว่าผมมีอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นที่สุดของเกมนี้เลยครับเขาเป็นทั้งทุกอย่างของเกมนี้เลยครับ เป็นคนที่บิวเกมนี้ขึ้นมาให้วางขายบน PS4 ได้นะครับ เขาชื่อพี่ท็อปครับ เป็นเจ้าของสตูดิโอผู้พัฒนาเกม aeternoblade ทู ครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
ครับ
แนะนำตัวเองโดยสังเขปให้กับแฟน BaNANA หน่อยครับ
พี่ท็อปจาก Corecell นะครับ เป็น Executive Producer ของเอ่อเกม AeternoBlade
คือเกม aeternoblade ทู เนี่ยมันเป็นเกมแนวไหนอะครับ
มันเป็นเกม Action อาร์ พี จี ครับ ที่เน้นเน้นความ Action ก็พยายามทำให้มันง่ายสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งก็เล่นได้
อ่า
เล่นถ้าเล่นเก่งก็มี Advanced Mode ให้ Explore ได้อะไรเงี้ยครับผม
อ๋ออ่าแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมภาคสอง aeternoblade สอง ใช่ไหมครับ ต่อจากภาคที่แล้วยังไงครับ ทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวละครอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันครับ แต่ว่าก็จะเป็นเนื้อเรื่องแยกออกมาต่างหากไม่เล่นภาคแรกก็ยังสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องภาค สอง ได้ครับผมธีมของภาคแรกอ่ะเป็นเรื่องของความแค้นแต่ว่าธีมภาคเนี้จะเป็นเรื่องของความรัก
อืม
ความรักเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับ
อืม
รักสามเศร้า มีเรื่องของการปกป้องคนรัก
อ๋อ
เอ่อเพื่อปกป้องอาณาจักร
คือคนหลายคนสงสัยว่าเกมเนี้ยถ้าแบบซื้อมาแล้วเนี่ย มันใช้เวลาเล่นแบบว่าทั้งหมดอะแบบอาจจะไม่ต้องรีบอะค่อยๆเล่นไปจนจบ ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงจบครับ
ถ้าคุณอยากจะรู้เนื้อเรื่องอยากจะรู้ความลับที่เกี่ยวกับโลกของ AeternoBlade เนี่ย ถ้าคุณรู้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงครับผม
สี่สิบ ชั่วโมงเลยถือว่าคุ้มมากนะ พูดในส่วนของ gameplay หน่อยครับว่ามันมีความแตกต่างหรือว่ามีจุดเด่นอะไรที่มันเด่นกว่าเกมอื่นที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับ
คือคือเกม AeternoBlade เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้การ control การ action เนี่ยมันทำง่าย เนื่องจากว่าภาคแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้ time mechanism ในการสู้กับ monster คือก็จะมีการย้อนเวลา แต่พอภาคเนี่ยมันจะมีมากขึ้น ก็จะมีการย้อนเวลา มีการหยุดเวลา มีการแยกร่าง คือเอามาช่วยกันในการทำ combo ให้ได้มากๆ คือเกมเราเนี่ยถ้าถ้าทำ combo กันจริงๆทำได้เป็นพันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ที่ผมลองเล่นได้ไปแค่สิบเอง แส <laughs> ดงว่าผมผมไม่เก่งพอใช่ไหมต้องไปฝึกมาใหม่
ครับผม ยังกากครับ
กากเลยเรา คือหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเกมนี้ไปแป๊บหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยครับผมเห็นว่ามันมีการพัฒนาขึ้นจากภาคที่แล้วเยอะมาก ซึ่งผมเชื่อว่าก่อนที่มันจะมาถึงจุดนี้กว่าจะออกเป็นเกมได้ขนาดนี้มันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากแน่ๆพี่ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับว่ามันผ่านอะไรมาบ้างครับกว่าจะมาถึงจุดนี้
ไอเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเกมนี้เราพัฒนามานานมาก สาม ปี คือครั้งนี้เราลองพัฒนาแบบว่าอยากทำอะไรทุกคนก็เอามารุมหัวกัน แล้วก็ลองทำดู เราเรียกกันพัฒนาแบบนี้ภายในว่าการดีไซน์แบบยุ่งเหยิงก็คือ chaotic design อะไร
Chaos
ทุกครั้งที่การพัฒนาดีไซน์มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
คือเกมเนี้ยเหมาะกับใครใครที่ควรซื้อเกมนี้ไปเล่น
ก็ทุกเพศทุกวัยเลยครับผมคิดว่าชอบเล่นแอคชั่นก็เล่นได้ ถ้าใครอยากจะเล่นแบบเชิงลึกก็เล่นได้ครับผมได้หมดทุกเพศทุกวัยครับ
ครับผม อ่า เกมที่มันลงเป็นแพลตฟอร์มของ PlayStation สี่ คือจะเป็นแพลตฟอร์มใหญ่เลยเกมนี้มี plan ที่จะมี ดี แอล ซี เพิ่มเติมไหมฮะ
คิดว่าคงจะมีทำเพิ่มเติมออกมาดูว่าแฟนๆอยากให้ทำอะไรเดี๋ยวเราก็อาจจะทำตามใจแฟน
ซึ่งจริงๆมาถึงตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมอะลองเล่นดูแล้วมันโอเคมากเลยอะถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นเกมฝีมือคนไทยเนี่ยจะบอกว่าเป็นเกมระดับค่าย เอ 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 อะไรเงี้ยผมก็เชื่อนะถ้าเกิดใครมาลองเล่นแล้วเนี่ยถูกใจเกมนี้คือแบบอยากติดตามผลงานของสตูดิโอของพี่ท็อปจะทำยังไงต่อไปครับ
ก็เป็นไลฟ์เพจ Facebook aeternoblade ได้นะครับ
สุดท้ายก็ขอให้ฝากอะไรไปยังแฟน BaNANA หรือเกมเมอร์
ที่บริษัทเราอ่ะพัฒนาเกมมา สิบเจ็ด ปีแล้ว เป็นไปได้ก็อยากให้ให้สนับสนุนเกมของคนไทย เราจะได้พัฒนาของไปสู้กับต่างชาติได้ครับผม
ก็มาทดลองเล่นกันได้ครับที่ Fashion Island งาน BaNANA Mega Com Sale นะครับผมเดี๋ยว
มีภาษาไทยด้วยนะครับ
อ่าใช่แน่นอนเกมเกมไทยต้องมีภาษาไทย
มีภาษาไทยเกมไทยต้องมีภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทยทั้งเนื้อเรื่องทั้งคำอธิบายเมนู interface ทุกอย่างใช่ไหมอ่าอ่ะเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดการจองนิดนึงนะครับใครที่อยากอุดหนุนเกมฝีมือคนไทยแบบนี้นะครับจองราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับจองได้ถึงสามสิบกันยายนนี้ที่ร้าน
ใช่ ใช่ใช่
BaNANA เท่านั้นนะครับแล้วก็รับเกมได้วันที่สิบเอ็ดตุลาคมอ่าแถมจองที่ BaNANA เราได้เสื้อ
ใช้เสื้อโอ้
อ่าเสื้อเสื้อเป็นเสื้อเป็นลาย Eternal Blade ใช่ไหม
ลาย aeternoblade อย่างสวยเลยครับ
อ่า
เนื้อผ้าอย่างดี
ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองเล่นให้หนำใจก่อนนะครับผมไงก็ขอบคุณพี่ท็อปมากนะครับผมอ่า
ครับขอบคุณครับ
ตายแล้วครับตอนนี้โอ้โหแต่ผมลองเล่นมานานมากนะครับผมค่อนข้างสนุกเลยครับใครที่อยากอุดหนุนเกมคนไทยนะครับผมตอนนี้สามารถที่จะจองได้แล้วที่ BaNANA ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากทดลองเล่นก็อย่างที่บอกครับมาที่งาน BaNANA Mega Com Sale Fashion Island ชั้นหนึ่งนะครับ ห้าถึงสิบห้า กันยายนนี้จองที่งานนี้ก็ได้ครับแล้วก็ได้ทดลองเล่นด้วยใครที่สนใจก็อย่าลืมมากันนะครับก็วันนี้ก็เต็มอิ่มกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม aeternoblade ทู ซึ่งผมก็คงต้องขอลาไปแล้วนะครับใครที่ชอบรีวิวของเราในสไตล์นี้นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube BaNANA Channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่อยากได้รีวิวสินค้าชิ้นไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและผม Maxi ไอ ที Guru จะมารีวิวกันให้ดูครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ